สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ผมจะมาทดสอบรถ Alphard นะครับ ว่ามันจะขึ้นเขาค้อได้หรือเปล่านะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นั่งได้เจ็ดคนครับ เดี๋ยวลองลองไปดูนะครับว่า รถยนต์ตัวเนี้ยเครื่องเบนซินตัวเนี้ยแล้วก็เป็นระบบไฮบริด ในตัวนะครับเป็นเครื่อง อี โฟร์ จะทำหน้าที่ของมันสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจซื้อรถมือสองนะครับหรือป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับผม ครับเรามาดูลูกเล่นกันนะครับว่าภายในมันมีอะไรบ้างครับผม ตัวนี้ก็เป็นระบบไฮบริดนะครับก็จะมี สัญลักษณ์ของแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่แล้วก็ ตัวล้อนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ เวลาเราวิ่งมันก็จะมีลูกศร ว่าพลังงานออกจากไหนไปไหนนะครับจากแบตเตอรี่ก็คือระบบไฮบริด วิ่งไปที่ล้อก็คือไฟฟ้าจากระบบไฮบริดส่งกำลังไปที่มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อแล้วก็ถ้าออกจากเครื่องยนต์ก็แสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานนะครับสังเกตง่ายๆก็คือเครื่องยนต์จะเสียงดังขึ้นนะครับ ตอนนี้ลูกเล่นอื่นๆก็มี ตัวนี้จะมีซันรูฟครับซันรูฟ ด้านหน้าคนขับแล้วก็ด้านผู้โดยสารนะครับซันรูฟก็ ด้านหน้าก็จะเป็นเปิดแมนนวลนะครับส่วนด้านหลังก็จะ มีสวิตช์เปิด เป็นไฟฟ้าครับ เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเปิด ของฝาท้ายนะครับเป็นระบบไฟฟ้า สามารถกดจากนี่ได้เลย ส่วนประตูด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับสามารถเปิดจากปุ่มตรงนี้ได้เลย Open กับ Close นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟธรรมดานะครับ ส่วนตัวตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ เกียร์แบบออโต้ธรรมดานะครับเหมือนกับ Fortuner รุ่นทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มเบรกมือ เวลาเราเข้าเกียร์ P ก็จะเป็นเบรกมือในในตัวครับตัวนี้ก็เป็นโฮ ตัวนี้ก็เป็น อี วี Mode ครับ ตัวนี้ก็เป็น Off ก็คือ Off Road ในทางที่ลื่นๆนะครับ แล้วก็ Eco Mode ก็คือโหมดประหยัดพลังงานครับส่วนตัวนี้นะครับตัว อี วี Mode ก็คือ ตัวที่เราจะใช้พลังงานเฉพาะไฟฟ้านะครับขับเคลื่อน สี่ล้อนะครับรู้สึกว่ามันจะ วิ่งในรอบที่ต่ำๆนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวตัดระบบเครื่องยนต์ออกครับ ส่วน ด้านข้างในก็จะเป็น Audio Trip นะครับ เลือกทริปต่างๆ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นไฟแสงสว่างลดค่าระดับลงมา หรือเพิ่มเพิ่มระดับไฟหน้าจอตัวนี้ครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทก็ เหมือนทั่วๆไปครับ ตัวนี้ power door off ถ้ากดเข้าไปก็จะ ไม่สามารถเปิดประตูอัตโนมัติได้นะครับ ตัวนี้ก็ปุ่ม ล็อกปุ่มกระจกธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับ ที่ปัดน้ำฝนค่อนข้างจะยาวครับ กว้างดี ครับ ไปกันครับ ตอนนี้ระบบก็ทำงานควบคู่กันนะครับ ระบบระหว่างระบบไฮบริดกับเครื่องยนต์นะครับ ผสมผสานกันครับ การออกตัวถือว่า มีความนิ่ม พอสมควรครับ นิ่มกว่า อ่าอะไรนะ Fortuner มากทีเดียวครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ตอนนี้ก็กดคันเร่งขึ้นมา อัตราเร่งก็ ไม่ ไม่ค่อนข้างจะไม่ ไม่ปี๊ดปาร์ตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันใช้ระบบร่วมครับ แล้วก็เราเลือกที่โหมด Eco Mode ด้วยครับ ถือว่านิ่มทีเดียวครับ ผมจะเลือกใช้เส้นทางขึ้นไปพระตำหนักนะครับ จากบ้านนางั่ว เดี๋ยวซ้ายครับขึ้นไป เส้นทางนี้จะมีเนินพิศวงด้วยครับ ตัวนี้เราจะมุ่งหน้าพระตำหนักเขาค้อครับ แล้วก็อนุ อนุสรณ์สถานวีรบุรุษเขาค้อครับ ทำถนนพอดี ช่วงไต่ขึ้นเนินเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ผมเลือกมาใช้ที่เกียร์ เอส สี่ นะครับ รอบเครื่องค่อนข้างจะสูงครับ เครื่องยนต์ผสมผสานกันทำงานระหว่างระบบไฮบริดกับเครื่องยนต์นะครับ จะได้ยินเสียงของรอบเครื่องที่สูงครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความนิ่ม ไม่หายไปไหนนะครับ ความนิ่มแม้จะเข้าโค้งซ้ายขวาสลับกัน คนข้างหลังนั่งสบายครับ
Oh no!
ทดสอบเป็นเกียร์ดีนะครับ จะรู้สึกว่า ต้องใช้ใช้แรงเข็นขึ้นพอสมควรครับ แนะนำให้เป็น ตบขวามาครับที่เกียร์ S นะครับ จะทำงานให้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากครับ อันนี้เครื่องยนต์เลือกที่ เอส สี่ ครับ ตบขวามา ถ้าเกิดว่ากำลังไม่พอนะครับ ให้ลงไปที่ เอส สาม ครับ ตบลงไปข้างล่างเบาๆนิดหนึ่งทีเดียวนะครับ หรือถ้าเกิดว่า มันวิ่งไหลแล้วก็ตบขึ้นครับ จะเล่นเป็นออโต้แบบแมนนวลครับ อันนี้อยู่ที่ตำแหน่ง เอส สาม นะครับ ขึ้นได้เรื่อยๆ สบายๆครับ เกียร์แมนนวล สามารถใช้ทั้งขึ้นและลงได้ครับ เวลาขึ้นก็เพิ่มกำลังเครื่องเครื่องยนต์ ส่วนตอนลงก็สามารถเป็นใช้เป็นเกียร์เกียร์ทดนะครับ เป็นเกียร์เชนได้ครับ จะเรียกอีกอย่างก็ Engine Brake ครับ ผมจะลองใช้ตำแหน่งเกียร์ดีนะครับ ในการวิ่งขึ้นเนินนะครับ เกียร์ดีก็ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ต้องอาศัยรอบ รอบที่สูงพอสมควรครับ ไปได้เรื่อยๆครับ ถ้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์จะรู้ว่ารอบเครื่องค่อนข้างจะสูง ไม่แนะนำให้เป็นเกียร์ดีธรรมดานะครับผมแนะนำให้ใช้เกียร์ S นะครับ ใช้ใช้เล่นเป็นแมนนวล เป็นตัว S เอาครับ S S ตั้งแต่ห้าตั้งแต่หกลงมาถึง เอส สอง นะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นพระตำหนักนะครับ ซึ่งทางขึ้นค่อนข้างจะสูงมาก จะลองดูว่า เครื่องยนต์จะโอเคไหมหลังจากที่ขึ้นพระตำหนักเสร็จ ผมจะขึ้นไปอนุสรณ์สถานเขาค้อต่อนะครับซึ่งมีความชันโหดกว่านี้อีกลองดูครับ ตำหนักเขาค้อสามกิโล ชันยาวครับ ตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่ เอส สี่ ครับ ขึ้นได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้ปรับระดับมาที่ เอส สาม แล้วครับ ป้องกันกำลังตกของเครื่องยนต์นะครับ จุดสูงสุด พระตำหนักครับ
ขึ้นไหม
ตอนนี้ขาลงพระตำหนักครับ เลือกใช้โหมดของเกียร์ต่ำสุดนะครับก็คือลงมาที่ เอส หนึ่ง ครับ มันจะช่วยดึง เครื่องยนต์นะครับ เป็น Engine Brake ให้ ทางลงก็จะลาดชันลงยาวต่อเนื่องนะครับ
ไม่หนาว หิวข้าว
เราจะใช้เบรกให้น้อยที่สุดนะครับเทคนิคการลงเขา อันนี้ยังไม่แตะเบรกครับ อันนี้จะเริ่มแตะเบรกแล้วครับ อาจจะแตะเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ การแตะเบรก ต่อเนื่องระยะยาวๆอาจจะทำให้ผ้าเบรกไหม้แล้วก็ลื่นนะครับ จะเบรกไม่อยู่กัน
ป่าจะเป็นชื้นเนาะ
แต่ตรงเนี้ยอาจจะมี เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ป่าแบบ ไม่ใช่ป่าแบบ ส่วนส่วนตัวอันนั้นมันเป็นป่าแบบป่าสาธารณะ อาจจะไม่มี ถ้าแบบนี้มัน
อะไรเนาะ
จะมีใช่
มันชื้น
ทึบๆมันมีหมดเลย
ครูกลัวไหม
ก็โดนไต่หลายรอบแล้วครับไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เหรอ
แต่ก็กลัวอยู่ครับ
ฟางขวดฟางนะลูก
มันเป็นอ่า
เออที่ลงเครื่องบิน
ถึงอนุสรณ์ฐานยิงสนับสนุน
ที่ลงเครื่องบิน
พิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบเขาค้อนะครับ
ไปดูไหมล่ะไปดูเขายิงไหมล่ะ
ขึ้นมาได้ครับ อันนี้ต้องดูขาลงอีกรอบหนึ่งครับ
อ่า
ว่าจะลงนิ่มเหมือนขึ้นไหม ครับ ใช้พลังงานพอสมควรครับ
นี่แหละของ ไอ้ที่ที่เขายึดนะลูก
แบตเตอรี่หายไปหมดเลยแต่ขาลง
เขาหิ้วหย่อนตัวลง
เฮลิคอปเตอร์
เขาจะปั่นไฟเข้าแบตนะครับตอนนี้
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์จอดอยู่น่ะ
ดูสวยๆด้านข้างนี่ลูก
ว่ามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะ
ใช่ตัวที่เขาก่อหย่อนตัวลงมา ต่อสู้กับนั่นแหละ
จุดนี้ก็คืออนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อครับ คือจุดสูงสุดละ เดี๋ยวเราก็จะลงกันแล้วครับ นี่ป้ายเขาจะระบุชัดเจนเลยครับ ใช้เกียร์ต่ำ ครับ เส้นทางลงค่อนข้างจะชันครับ เดี๋ยวลงกันไปครับ ตอนนี้ขาลงแล้วนะครับ ขาลงสังเกตดูนะครับว่าระบบไฮบริดทำงานครับ เติมไฟใส่แบตเตอรี่เต็มๆเลยครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ใช้กำลังเลย อันนี้เราใช้เกียร์ เอส หนึ่ง นะครับ ต่ำสุด แล้วก็ ค่อยๆเบรกช่วยเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ทางค่อนข้างชันมาก
เอาอะไรแป๊บนึงลูก
ระบบเบรกของตัว Alphard รุ่นนี้ น่าจะมีระบบที่ เป็นระบบช่วยลงเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเบรกดูมันจะดึงเป็นช่วงเป็นช่วง โอ้โห ถนนสไลด์ครับ อันตรายมาก โอ้ยอันตรายมากเลยครับตัวนี้ มาถึงสามแยกแคมป์สน
แม่ขอที่กระเป๋า
เส้นทางลมสักพิษณุโลกครับ การขับขี่ข้างบนเขาถือว่าโอเคเลยสำหรับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องเบนซินตัวนี้ นะครับ ผ่านครับขึ้นเขาค้อขึ้น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า พระราชวังเหรอ อะไร
พระราชวังพระตำหนัก
พระตำหนักครับพระตำหนักผ่านครับ
เขาค้อ
หรือว่ามีความชันสูงแล้วก็ชันลง ค่อนข้างจะ เอาการทีเดียวครับผ่านครับผม วันนี้มาวิ่งทางแบบชิวๆเส้น ลมสัก พิษณุโลกนะครับเดี๋ยวขากลับเราวิ่งเข้าเพชรบูรณ์จะใช้เส้นทางนี้ครับ ตอนนี้อยู่ช่วงขากลับนะครับ กลับก็ใช้ความเร็วได้ดีครับเพราะว่าถนนมันเป็นถนนสายหลักนะครับ เป็นสี่เลนนะครับ เส้นทางแคมป์สนลมสักครับ ใช้ความเร็วได้ดี ถนนสไลด์ ว้า น่ากลัวมาก
มันพูดไม่ดี เยี่ยม
สำหรับ Alphard ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว อี โฟร์ ตัวนี้นะครับ
ยังไม่ได้เข้า
จากที่ได้ขับมาวันนี้ก็
คือ
ถือว่า
แหละ
ผ่านครับ สุดยอดแห่งนวัตกรรมยานยนต์
น้อย
อีกตัวหนึ่งครับผมที่น่าใช้มาก
ก่อน
การขึ้นเขาที่สูงชันถือว่าผ่าน แล้วก็การเข้าโค้งช่วงล่างเครื่องยนต์ผ่านหมดครับ สมกับราคาครับ ราคาป้ายแดง สามล้านกว่าบาทครับผม มีโอกาส เป็นเจ้าของก็จับจองกันนะครับ โอเค เจอกันทริปถัดไปครับ